Kobelco sk35sr ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องจป.รุ่งทรัพย์กันอีกคลิปนะครับ วันนี้พามาดูแมคโครเล็ก 3.5 ตัน ขุด วางบล็อก culvert หรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่ได้ถามโชเฟอร์ เนี่ยครับ เสียงนิ่มๆน่าจะเป็นเครื่องยันมา นี่ครับ อาริยะ นี่ แดดร้อนด้วย นี่ครับ วันละ 4,000 8 ชั่วโมง 4,000 บาทต่อ1วัน 8 ชั่วโมงถ้าเป็นชั่วโมงก็ 600-700 บาทเลยนะครับ 600-700 บาท นี่ครับทำการ เคลียร์ลิงน่าจะเป็นวาง ขุด ทำรางระบายน้ำท่อระบายน้ำอะไรนี่นะครับเนี่ย เป็นเคลียร์ป่าไว้ ท่อประปาเก่า นี่ครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนั้น โอ้ย ย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ นุ่มๆเสียง SK35 SR เมื่อกี้เล็กมาก 0.1 อ๋อมันเป็นการเปิดเสารั้วครับมันเป็นเสาเข็มเสากำแพงนี่ นะครับ เห็นไหมเสา สวยนะ สีเขียว ไม่ใช่ผมว่าเสามันพังแล้วเสามันหักแล้ว โรลเลอร์เล็ก4ลูก แค่เลี้ยงบน1ลูกมีใบมีดด้วย น่าจะกว้างประมาณ 1.7 เมตรนี่แหละครับ 1.76 เมตร ร้อนด้วยลมก็ไม่ได้เอามา ดินอ่อนขุดง่ายครับ สวยนะครับโกเบ รุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ดีหมดแล้วครับ อยู่ที่ว่าความชอบ การเลือกซื้อก็ ผมเน้นศูนย์ที่ใกล้บ้าน มากกว่าครับ ศูนย์ใกล้บ้านมันจะดีกว่า บางครั้งเราชอบยี่ห้อแต่ใกล้ๆบ้านไม่มีศูนย์มันก็ไกลอยู่ฮะผมใช้คูโบต้าว่าศูนย์พิโลกบ้านผมอยู่พิโลก ศูนย์มันใกล้บ้านเลยครับศูนย์คูโบต้ามีตั้ง2ศูนย์ ยันมากก็มีแต่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วแต่คนชอบครับ ชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนแล้วแต่ใครซานี่ก็ดี ถูกด้วย เรื่อยๆครับ เร่งไม่เยอะนะฮะ ฟังเสียงเครื่องดูครับเร่งเบามาก เบามาก ยี่ห้อโกเบจะใช้เครื่องยันมา ก็แปลกที่เหมือนกัน นะครับ ดีนะครับเอามารับเหมาตามบ้านหรือเช่า รับจ้างตามหมู่บ้าน รถเล็กขนาดเล็ก รถใหญ่มันเข้ายากครับรถใหญ่แล้วแต่งานใหญ่ๆรถเล็กงานชาวบ้านเงี้ย รถใหญ่ทำไม่ได้ครับ รถเล็กทำได้หมดอะ รถเล็กใช้เวลาหน่อยแต่เข้าถึงเข้าซอกเข้าซอยอะไรอย่างเงี้ยดี ผมว่านะความคิดส่วนตัวผมนะ แต่ตักดินใส่น้ำมันจะใช้เวลาหน่อย ถ้าตักใส่น้ำมันต้อง5 ตัน ถึง7 ตันประมาณนะครับกำลังดีเลยแจ่มเลย ขยายเมื่อกี้นิดนึงฟันก็จะหมดละ ฟันสั้นหมดละ กุดหมดละ รถใหม่ครับทำอะไรก็เร็ว เป็นอีกทางเลือกสำหรับใครที่มอง หาธุรกิจเล็กๆ ผมว่าไม่เล็กราคา ล้านนะครับล้านสองล้านสามครับแพงรถแมคโคร คันแค่นี้นะครับล้านกว่าบาท ล้านสองล้านสามอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน มีแค่นี้ ล้านกว่า รถเก่านอกคันละ3-4 แสน5 แสน ก็แล้วแต่ความชอบถ้าเกิดคนจะเล่น ผมเคยเล่นไม่ได้รถเก่านอก <coughs> ขุดได้ไม่ถึงวัน โอ้โหเจ๊งเลย ต้องมาวางแผนกันใหม่ตัดสินใจใหม่ คันนั้นก็ซื้อมาประมาณ200,000นะครับซื้อมาโหขุดวันแรกสายไฮดรอลิกแตก อันนี้ไม่ ได้โจมตีหรืออะไรก็คือแล้วแต่ความชอบถ้าเอามางานสวนงานชาวบ้านงานชาวบ้านไม่ได้แล้วครับเอามางานสวนงานอยู่สวนขุดร่องน้ำเล็กๆดินเละๆอย่างเงี้ยสบายแต่ถ้าเกิดจะมารับเหมา รับจ้างเงี้ยผมว่าโอ้โหรถใหม่ดีกว่าเยอะครับ เติมน้ำมันลุยงานอย่างเดียวเติมน้ำมันลุยอย่างเดียว รถเก่าหรืออะไรต้อง ซ่อมด้วย บางที ซ่อมแล้วไม่จบครับซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมมากกว่าทำงานแล้วครับเอาง่ายรถใหม่เนี่ยโห เติมน้ำมันหาตังค์อย่างเดียวอะไรนะครับ เสาปูละ ช้าหน่อย เห็นไหมทำงานเรื่อยๆรถเล็ก เอาออกละเอาเสาปูนออกดู ออกไม่ออก เดี๋ยวผมซูมให้ดู ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย